ไม่ว่าคุณจะใช้ iphone ipad macbook หรือว่าจะเป็น Samsung vivo oppo หัวเว่ย เสี่ยวมี่ หรืออุปกรณ์ ไอ ที ชั้นนำอันไหน Power Bank ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับ สำหรับใครที่มีการใช้มือถือระหว่างวัน และต้องชาร์จอยู่บ่อยๆ เราก็ต้องมีการพก power bank กันไว้บ้างนะครับ เพื่อสถานที่ที่เราไปอาจจะไม่มีที่ที่ให้เราชาร์จแบตหรือปลั๊กอาจจะอยู่ไกล วันนี้ TDC shopping จะพามารู้จักกับ power bank ขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า GC-58 คุณสมบัติเด่นตัวนี้นะครับจะสลิมบางมีความแข็งแรงคงทนเหมาะสำหรับคนที่ต้องการชิ้นเล็กๆ ตัว power bank จะมีผิวเคลือบที่แสดงให้เห็นในคลิป เป็นรูปแบบกันลื่นทำให้ไม่ตกหรือลื่นหล่นง่าย เหมาะสำหรับการพกพาสะดวกมากๆเลยครับ การชาร์จไฟเข้าก็สามารถทำได้ถึง สอง พอร์ต นั่นก็คือแบบ Type C ที่อยู่ตรงด้านข้างของตัว power bank หรือจะเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี ที่อยู่ทางด้านบนของตัวเครื่อง power bank GC-58 ตัวนี้สามารถจ่ายไฟออกได้ทั้ง สอง พอร์ต และสามารถชาร์จพร้อมกันได้ถึง สอง เครื่อง เช่น เราจะชาร์จ iPhone พร้อมกับชาร์จมือถือเครื่องอื่นไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ทีเดียวเลยนะครับ ทดสอบการจ่ายไฟของทั้งสองพอร์ตสามารถจ่ายไฟได้เต็มๆเลยครับ มีปุ่มเช็คสถานะของแบตเตอรี่ทางด้านข้าง และยังมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ถึงเขาจะจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ เพราะสามารถชาร์จได้ทั้งมือถือ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์เล่นเกมต่างๆ ด้วยความจุถึง หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ก็จะใช้เวลาชาร์จเข้าตัว power bank เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง GC-58 ออกแบบมาได้บางมากๆเลยนะครับ และสามารถสะดวกต่อการพกพาไปไหนมาไหน มาพร้อมแบตลิเธียมโพลิเมอร์ เหมือนกับโทรศัพท์มือถือที่ใช้กันทั่วไปของเรานั่นเอง GC-58 ผลิตตามมาตรฐานมอก สองแปดเจ็ดเก้า สองห้าหกศูนย์ สามารถพกพาขึ้นเครื่องบินไปไหนต่อไหนได้ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับ GC-58 ที่ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์น้ำหนักเบา บาง พกพาง่ายและสะดวก มีมาตรฐานมอก ครบน่าใช้ขนาดนี้ต้องมีไว้กันสักเครื่องแล้วล่ะครับ สำหรับผู้ที่สนใจ power bank GC-58 สามารถสั่งซื้อได้ตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่มีโลโก้ของ TDC ตั้งอยู่ และสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดต่อสอบถามเกี่ยวกับสินค้าใน ไลน์ TDC shopping อย่าลืมกดไลค์ช่องทางออนไลน์ Facebook YouTube เพื่อติดตามสินค้าใหม่ๆจาก TDC ไว้ด้วยนะครับ